สวัสดีครับ นี่เริ่มงัดแล้วครับผม เริ่มต้นครับ วันนี้กิจกรรมวันนี้ครับผมทาสีสีน้ำเงินครับ เอ้ยสีขาวครับนี่ครับอืมนี่ นี่ช่างโอเล่ครับผมช่างสี ในตำนานครับผม สวัสดีครับ
ไม่ใช่ช่างแอร์นะช่างสีในตำนาน
เออครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
ไม่เห็นมีคนเดินเลยวะ
นี่นี่ครับ
นี่ได้ยินเสียงรถอยู่พี่เมื่อกี้นี่
เริ่ม เริ่มแล้วครับผมทาสี
ได้ยินเสียงรถอยู่
นี่ครับ นี่ครับ กิจกรรมมันหยุดนะครับผมไม่ต้องจ้างช่างครับผม คือทำเองหมดครับนี่ก็หนังสือพิมพ์ฉบับ ต้นฉบับ โอเคครับ เดี๋ยวมาค่อยๆดูกันไปครับผม ระหว่างกักตัววันที่สี่ก็มาทำอันนี้กันนะครับผม นี่ครับ ดูครับโอ้
โอ้ยเปเวอร์เลยเนี้ย
โอ้สุดยอด อ่าสุดยอดครับนะครับเฟเวอร์ครับผม วันนี้เป็นช่างสีจะเป็นครับผม นี่ครับ นี่ครับผมดูครับโอ้โหระวังนะครับผมอืม แจ๋วแจ๋วก็จุ่มสีน้อยๆหน่อยเนาะเผื่อการสีตกอะไรเงี้ยครับโอเคครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันทีนะครับ นี่ก็เริ่มไปแล้วครับเนียนไหมครับผมทุกคนครับผม ไม่ใช่มือทีบก็ได้ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ นี่คืออุปกรณ์ ที่ทาสีนะครับผมนี่ครับ นี่ครับ อืมนี่ครับผมก็ต้องทำแบบนี้ครับ นี่คือช่างโอเล่ครับมาจาก แอล เอ ครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นไงครับผมไปครึ่งหนึ่งแล้วครับผม นี่ครับเห็นไหมครับดูดูช่างโอเล่ครับผมกำลังจะเปิดพัดลมเป่าสีนะครับผม กำลังจะเปิดพัดลมเป่าสีเพื่อให้สีแห้งนะครับผมนี่ครับพัดลมครับผม ค่อยๆไปนะครับ ทุกคนครับผม ผมก็ ตอนอยู่โสไทยผมก็ทาเองครับ กับน้อง คนหนึ่งครับผม เออ เออนี่ครับ แรงอันนี้แรงดี สวัสดีครับ นี่ก็มาเริ่มขั้นตอนเริ่มไปเรื่อยๆแล้วครับ นี่กำลังจะต่อครับผม นี่ครับเห็นนะครับ ต่อสายยาวครับเพราะมันสั้นไปครับผมนี่ นี่กำลัง
เฮ้ยพอดีวะเป๊ะเลย
นะ กำลัง กำลังไปครับผม เปเวอร์เปเวอร์ครับ
เป๊ะเวอร์เป๊ะเวอร์ครับ
นี่นะครับ ระหว่างยังไม่ทาคุณจะเห็นแบบดำๆนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมจะมาทาให้หมดนี่แหละครับผม นี่ครับแล้วมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะเป็นยังไง โอเคครับ กักตัววันที่สี่นะครับ วันนี้ ก็ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ นี่ก็ว่าจะลงอีกรอบหนึ่งนะครับผมนี่ครับ เนียนไหมครับผม อืม แต่แฟนเก่าผมทาเนียนกว่าครับผมอ่า นี่จะลงอีกรอบหนึ่งครับ นี่เนียนไหมครับ นี่เห็นไหมเจ๋งไหมครับ จ้าบมากนะ ขอบคุณครับ เดี๋ยวฝากกันด้วยนะครับผม นี่ระหว่างเสร็จนะครับ ก็ต้อง เป่าพัดลมเพื่อให้นั่นครับผมนี่ครับ ครับผม สวัสดีครับนัทสุโขทัยครับ นี่ระหว่างกักตัว สามสิบเอ็ด วัน สามสิบ วัน หนึ่ง เดือนครับผม ก็ไม่มีทำกิจกรรมวันหยุดที่ New Zealand ครับผมเขาสั่งรัฐบาลเขาสั่งปิดร้านอาหาร หนึ่ง เดือนครับ ผมก็ตกงานก็กิจกรรม จำบ้างก็นี่แหละครับผม การที่ปลอดภัยโควิด สิบเก้า นะครับผม สิ่งที่ปลอดภัยที่สุดเพื่อชาติเพื่อคนทุกคนอยู่บ้านปลอดภัยที่สุดครับผมไม่ต้องออกไปไหนนะครับผมเพื่อตัวเองเพื่อคนอื่นครับผมขอบคุณครับอืมอ่ากดกระดิ่งเลยครับผม ขอให้ทุกคนผ่านไปได้ได้ดีนะครับ กับโรคร้ายแรงนี้ ครับผม สวัสดีครับนัทสุโขทัยนะครับ วันนี้ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับผมกับ โอเล่ร้อยเอ็ดครับผม นี่ครับช่างโอเค นี่ครับเสร็จเสร็จแล้วครับผมทุกคนโดนกักตัวสี่วันแล้วครับผมวันที่สี่วันนี้ ก็นี่แหละครับกิจกรรม